ครับ สวัสดีครับ วันนี้ทางบริษัท V-tech นะครับ ก็จะนำสาระนะครับ วิธีการดูปั๊ม hydraulic นะครับว่า ระหว่างกรองตันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกรองขาดูดนะครับ กรองตัน แล้วก็ระหว่างที่อากาศเข้าในระบบนะครับ อันนี้ก็จะเป็น O-ring นะครับ อยู่ตรงหน้าแปลนท่อดูดนะครับ อันนี้ O-ring นะครับ หน้าแปลนท่อดูด อันนี้เป็นกรองขาดูดนะครับ ว่าระหว่างกรองตันนะครับกับอากาศเข้านะครับ ความเสียหายของปั๊ม hydraulic อ่ะจะแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ เรามาพูดกันถึงตัว กรองตันก่อนนะครับ อันนี้กรองขาดูด ถ้ากรองขาดูดตันนะครับ อันนี้จะเป็นชุด Rotary Group นะครับ หรือว่านิ้วลูกสูบนั่นเองนะครับ ถ้ากรองตันนะครับ นิ้วลูกสูบตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นนิ้วลูกสูบ นิ้วลูกสูบก็จะหลวมนะครับ แล้วก็จะโยกได้นะครับ จะมีเสียง ไม่ทราบว่าได้ยินกันหรือเปล่านะครับ อันนี้นิ้วลูกสูบก็จะหลวมนะครับ สาเหตุหลักๆก็มาจากกรองขาดูดตันนะครับ ตัวนี้ พอเวลากรองขาดูดตันนะครับ คือ ปั๊ม hydraulic นะครับ ก็จะแวกอากาศเข้าไปด้วยนะครับ เมื่อใช้ไปนานๆนะครับ ตัวนิ้วลูกสูบก็จะหลวม นี่สาเหตุ ก็มาจากกรองตันนะครับ ส่วนอากาศเข้านะครับ อากาศเข้าก็มาจากตัว O-ring นะครับ หน้าแปลนท่อดูดนะครับ อันนี้ O-ring นะครับ หน้าแปลนท่อดูด ถ้าอากาศเข้านะครับ อันนี้เป็นตัวชุด Rotary Group เหมือนกันนะครับ นิ้วลูกสูบ นิ้วลูกสูบก็จะสึกหรอนะครับ ก็คือตัวนิ้วนะครับ ก็จะเป็นรอยนะครับ สึก แล้วก็ อันนี้ก็นิ้วลูกสูบก็จะขาดเลยนะครับ หลุดมาเลยนะครับ ให้ดูกันชัดๆนะครับ นี่คือหัวนิ้วลูกสูบนะครับ อันนี้สาเหตุก็มาจาก อากาศเข้านะครับ อากาศเข้า อากาศเข้าก็จะเข้ามาจากตามโอลิงเนี่ยครับ โอลิงหน้าแปลนท่อดูดครับ ส่วนกรองตันนะครับ ถ้าใช้ไปนานๆนะครับ ปล่อยให้ใช้ไปนานๆเรื่อยๆก็ นิ้วลูกสูบก็มีโอกาสหลุดเหมือนกันนะครับ ความร้ายแรงก็ใกล้เคียงกันนะครับ แต่นี้เราถอดออกมาดูก่อนนะครับว่า พอเราเห็นกรองตันนะครับ ก็เลยรื้อปั๊ม hydraulic ออกมาดูนะครับ ก็พบว่านิ้วลูกสูบหลวม วิธีป้องกันนะครับที่จะไม่ให้ปั๊ม hydraulic เสียหายนะครับ อย่างแรกนะครับ ก็หมั่นถอดกรองขาดูดนะครับ ออกมาล้างทำความสะอาดนะครับ หรือว่าเช็คตามระยะ maintenance ของเครื่องจักรนะครับ ส่วน โอลิงท่อดูดนะครับ เรื่องอากาศเข้านะครับ ก็หมั่นตรวจเช็คครับ ถ้าโอลิงฉีกขาดนะครับ หรือว่าใช้ไปนานๆแล้วแบนเรียบนะครับ อากาศก็จะเข้าได้นะครับ อันนี้คือวิธีป้องกันนะครับ ที่จะให้ปั๊ม hydraulic อยู่ในระบบไปนานๆนะครับ หากผู้รับชมท่านใดนะครับ ก็ชอบคลิปวิดีโอของเรานะครับ เกี่ยวกับสาระนะครับ ระบบ hydraulic นะครับ ก็ฝากกดแชร์กันด้วยนะครับ กด subscribe ด้วยนะครับ ทางบริษัทเราก็จะนำคลิปวิดีโอต่างๆนะครับ มาอธิบายแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็พบกันใหม่นะครับ ในคลิปต่อๆไปนะครับ ครับ ขอบคุณครับ